กับวุฒิบ้านDPatTownอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องอาชีพอิสระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของออนไลน์นะครับทำการกู้ซื้อบ้านยังไงให้ได้ง่าย ๆนะครับ เริ่มต้นเนี่ยไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับ ก็คือเอกสารทั่วไปนะครับ เอกสารทั่วไปเนี่ยก็ไม่มีอะไรเลยมีแค่สำเนาบัตรสำเนาทะเบียนบ้าน แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้านะครับแต่งงานแล้วเนี่ยแล้วก็จดทะเบียนสมรสเนี่ยก็ให้นำใบที่จดทะเบียนสมรสนะครับแนบมาด้วยนะครับ พร้อมเอกสารสำเนาบัตรสำเนาทะเบียนบ้านของคู่สมรสมาด้วยนะครับ ต่อมานะครับเอกสารยืนยันรายได้เนี่ย Statement หรือการเดินบัญชีของ Book Bank เนี่ยก็ใช้อย่างต่ำอย่างน้อย 6 เดือนนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าแนะนำว่าก่อนกู้บ้านเนี่ยต้องนำเงินมาหมุนเวียนในธนาคารเนี่ยอย่างน้อย 6 เดือนนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็คงเป็นเรื่องไม่ยากอะไรนะครับ เพราะว่าการซื้อขายในปัจจุบันเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็ต้องโอนผ่านแอป หรือว่าซื้อสินค้าผ่านแอปอยู่แล้วนะครับ ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกบันทึกไว้ในตัวแอปพลิเคชันของธนาคารนั้นๆนะครับ เราสามารถเรียกขอ Statement ขึ้นมาได้จากแอปพลิเคชันนะครับ ก็ทำให้ปัจจุบันเนี่ยการขอ Statement เนี่ยเป็นเรื่องไม่ยากอีกต่อไป ต่อมานะครับ เอกสารต่อไปนี้นะครับ ถ้ามีก็จะดีมากนะครับ อย่างแรกคือใบทวิ 50 นะครับ ก็คือหนังสือรับรองการหักหน้าที่จ่าย ในกรณีที่ว่าเราขายของให้กับห้างร้านนะครับ ห้างร้านเนี่ยก็จะออกใบหักภาษีหน้าที่จ่ายมา ก็คือใบทวิ 50 ตัวนี้นะครับ ก็สามารถนำมายืนยันว่าเราเนี่ยได้ทำการขายสินค้า แล้วก็เป็นรายได้ให้กับเราได้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือใบภ.ง.ด. 90 นะครับ ก็คือใบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ ที่ทุกๆสิ้นปีเนี่ยเราต้องยื่นนะครับให้กับสรรพากร เมื่อเราได้ยื่นเนี่ยครับมันก็จะเป็นบันทึกว่าเราเนี่ยได้รายได้ประมาณเท่านี้จริงๆนะครับทำให้เราสามารถนำใบตัวนี้ไปยืนยันกับธนาคารครับต่อมานะครับก็คือเอกสารการซื้อสินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นสลิปการโอนเงินเพื่อซื้อสินค้า ใบเสร็จรับเงิน การซื้อสินค้า แล้วก็ใบอินวอยต่างๆ ถ้าเกิดเป็นลูกค้านำสินค้าเข้ามานะครับ ก็ให้เราเนี่ยเก็บสลิปแล้วก็ใบเสร็จ แล้วก็ใบอินวอยต่างๆเนี่ยเก็บไว้นะครับ เพื่อใช้ยืนยันกับธนาคารนะครับ ว่าเราได้ทำธุรกิจจริง แล้วก็ได้มีการซื้อสินค้าเข้ามาจริง ๆ นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นรูปหน้าร้านออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Instagram นะครับ หรือว่าเป็นเว็บไซต์นะครับ ก็ให้เราเนี่ยแคปหน้าจอมานะครับ ว่าเราเนี่ยได้ทำการซื้อขายผ่านเพจนี้ Facebook นี้นะครับ ก็จะเป็นการยืนยันร้านค้าเราได้ในระดับหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับก็คือการทำบัญชีรายรับรายจ่าย อันนี้สำคัญมากๆนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ นอกเหนือจาก statement ที่เราวิ่งอยู่แล้วเนี่ยการทำบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยก็จะทำให้ธนาคารเนี่ยเห็นภาพรวมของธุรกิจเรานะครับว่า กระแสเงินสดที่หมุนอยู่ในตัวธุรกิจเนี่ยมี ยอดใดๆบ้างนะครับ โดยการทำบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยต้องสอดคล้องกับธนาคารที่เราเดินบัญชีอยู่นะครับ จะทำให้ข้อมูลตัวเนี้ยมีความหนักแน่นและทำให้กู้สินเชื่อบ้านได้ง่ายครับ อีกข้อหนึ่งก็คือภาระหนี้สินตัวนี้พ่อค้าแม่ค้าต้องทำการเช็คภาระหนี้สินของตัวเองให้ชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบัตรเครดิต ผ่อนรถผ่อนบ้านนะครับ ตัวเนี้ยพ่อค้าแม่ค้าต้องทำสรุปมาให้ได้ว่าภาระหนี้สินของเรามีอยู่เท่าไหร่กันแน่นะครับ เพราะว่าธนาคารเนี่ยก็จะเอาข้อมูลตัวเนี้ยไปหักลบกับรายได้ของเรานะครับ แล้วก็จะเป็นรายได้สุทธิว่าเรามีความสามารถในการกู้เท่าไหร่นะครับ เพิ่มเติมนะครับ ในกรณีที่ว่าเราต้องการกู้ร่วมนะครับ เราสามารถเลือกผู้กู้ร่วมที่มีรายได้ประจำหรือว่าเป็นอาชีพอิสระด้วยกันก็ได้ แต่ว่าหลักๆเนี่ยก็ต้องทำการเช็คของผู้กู้ร่วมด้วยว่ารายได้เนี่ย ควรจะมีเท่าเราหรือมากกว่าเรานะครับ น้อยกว่าไม่ควรนำมากู้ร่วมนะครับ แล้วก็ภาระหนี้สินเช่นกันนะครับ ภาระหนี้สินของผู้กู้ร่วมเนี่ยควรมีน้อยกว่าเรานะครับ หรือเท่าๆเรานะครับ ก็จะทำให้ผู้ที่กู้ร่วมกับเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือการเช็คเครดิตบูโรนะครับ เราสามารถเช็คเครดิตบูโรได้ด้วยตัวเองนะครับ ก่อนทำการยื่นกู้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมจะแนะนำลูกค้าเสมอนะครับ ก่อนทำการยื่นกู้ทุกครั้งเนี่ยให้เราทำการเช็คเครดิตบูโรด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ของผู้กู้ร่วมด้วยนะครับ ถ้ามี แล้วก็จะมีบางกรณีนะครับ บางทีลูกค้าเนี่ย ถูกนำเอกสารไปยื่นกู้หรือเอาไปทำบัตรเครดิตโดยที่ลูกค้าไม่รู้ตัวนะครับ การเช็คเครดิตบูโรเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถแก้ปัญหานั้นๆล่วงหน้าได้นะครับ สรุปสุดท้ายนะครับ <coughs> สำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับ การยื่นกู้บ้านไม่ใช่เรื่องยากนะครับ หากเรามีการเตรียมตัวที่ดีนะครับ อย่างเช่นเรื่องที่ผมได้พูดไปไม่ว่าจะเป็นเอกสารต่างๆนะครับ แล้วก็การทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยให้เราบันทึกข้อมูลไว้นะครับ ในปัจจุบันเนี่ยก็จะง่ายมากก็คือการซื้อของขายของเนี่ยสลิปทุกๆสลิปให้เก็บไว้เป็นข้อมูลนะครับ อย่างสุดท้ายภาษีเงินได้นะครับภ.ง.ด. 90 สำคัญมากนะครับ ทุกๆสิ้นปีให้ยื่นนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นเอกสารสำคัญนะครับ ในการยืนยันว่าเรามีรายได้เท่าไหร่ต่อปีนะครับ ธนาคารเนี่ยก็จะคำนวณได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ก็เท่านี้พ่อค้าแม่ค้าก็จะซื้อบ้านได้อย่างง่ายดายนะครับ ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบาย